โอเคนะครับผมวันนี้ผมในช่อง ING นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนแก้ปัญหาเล่นเกมออนไลน์แล้วมันหลุดมันเด้งนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราไปโหลดสองแอปนี้มานะครับ ผมนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จมาแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่แอปตัวสีเขียวเลยนะครับ ZArchiver นะครับกดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับให้เรากดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับผมก็คือเจ้า ไฟล์ตัวนี้นะครับผมสี โอเคเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ย ติดตั้ง เอ พี เค ไปก่อนเลยนะครับกดติดตั้งไปเลย กดเสร็จสิ้นครับ ต่อไปเราก็มาติดตั้งเจ้า Data ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปก็แล้วกันนะครับผมให้เรากด Copy ไปเลยนะครับผม Copy ไปกดอันแรกนะครับผม กดเข้ามาที่ Android Data แล้วเราก็กดวางนะครับก็คือเจ้านี้ โอเค กดวางเลยครับ ต่อไปนะครับเรากดเข้ามาที่ หน้าเดิมของเรานะ โอเคแล้วเรากดเข้าที่ดาวน์โหลด ต่อไปให้ทุกคนลงเจ้าตัว โอ บี บี นะครับผมเรากดเข้าไปที่ โอ บี บี เลยนะครับ กด view กดก๊อปนะ ต่อไปเราก็มาวางไว้ที่ Android โอ บี บี กดวางครับ เราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผม ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เผื่อผมมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอแล้วกันนะผม โอเคเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วนะ ให้เรากดเข้าไปที่ หน้าโทรศัพท์เราเลยนะ โอเค ต่อไปเราเข้าไปที่แอปสีฟ้านะครับ ก็คือ อี เอส File Explorer นะครับ คือเจ้าตัวนี้นะ โอเค เรากดเข้าไปเลย โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้แล้วครับ ให้เรากดปัดไปทางซ้ายนะ โอเค แล้วกดเข้ามาที่ Android Data ค้นหาเกมของเราครับผม Com the Rockstar File SAMP เสร็จเราก็เข้าไปที่ Setting ไอ เอ็น ไอ นะครับผม ก็คือเจ้าตัวสีเหลืองๆครับ กดเข้าไปเลย กดเวลานี้เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีภาษาจีนใช่ไหมครับผม ให้เพื่อนๆลบภาษาจีนออกเลยนะ ก็คือบรรทัดที่สองนะ ภาษาจีนที่สองกับภาษาอังกฤษนะ ให้เพื่อนๆลบออกเลยนะครับผม โอเค กดแก้ไขนะครับผม แล้วเราก็ลบออกเลย โอเค กดลบนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ตั้งชื่อในเกมของเรานะครับผม เราตั้งไปเลย โอเคครับ เมื่อเราตั้งชื่อในเกมของเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึกไปเลยนะครับผม โอเค เมื่อเรากดบันทึกไปแล้ว ให้เรากดออกเลยนะครับผม กดออกไปเลย ต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวเกมของเราที่เราติดตั้งเมื่อกี้ครับ ก็คือ คือเจ้าตัวนี้นะ โอเค เรากดเข้าในเกมของเราเลย ต่อไปนะครับ ให้เรากด ปิดมัน เลย กดปิดเลยครับ กดปิดเลย แล้วให้เรากดเข้ามาที่ การปฏิเสธตัวนี้นะ ให้เรากดเลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากดต่อไป คือเจ้าตัวนี้นะ กดต่อไปครับ ต่อไปเรากดตกลงเลยนะ โอเค เราก็รอมันสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็ ใส่รหัสของเราเลยนะ ที่เราเล่นเกม รหัสของเราเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็มาตั้ง ความคมชัดของเราเลยนะ โอเค เราก็เข้าที่ตั้งค่า เนี่ยเรากดเข้าไปที่รูปทีวีอ่ะ โอเค แล้วก็ปรับเลย แล้วก็ปรับเป็นอะไรก็ได้ โอเค ผมปรับเป็นโลแล้วกัน ขอแสงนิดหน่อย โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ เอ่อ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ มันจะไม่มีไมค์นะครับตัวนี้ ปกติมันจะมีไมค์นะ ตรงเนี้ย แต่นี้ไมค์มันไม่มีนะครับผม มันก็จะช่วยแก้ปัญหาในการ หลุดการเด้งได้นะครับผม ต่อไปเราก็ เล่นได้ตามปกติของเรานะครับผมตอนนี้ โอเค ผมไปหารถสักคันแล้วกัน
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
ผมก็ จะมีรถนะ
We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
มีรถ
We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
เริ่มความ ต่อไปผมจะลองขับรถดูนะ ว่ามันจะหลุดจะเด้งอะไรหรือเปล่านะครับผม
Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
ผมต้องตั้งค่าก่อนนะ
We rowdy.
ผม ให้
Shout to all my lost boys.
ผมควบคุมความชัดเจน
Shout, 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 shout.
โอเคครับ ผมทดลองดูมันจะหลุดหรือเปล่านะ ครับผมมาลองดูนะครับ ลอง ห้าสิบ ร้อยสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าไม่มีนะครับ ปกตินี่ผมเล่นเล่นเกมบอลได้นะครับ แต่ตอนนี้ เราไม่มีเกม ตอนนี้ก็มีผู้เล่นเพิ่มเติม ตอนนี้มีผู้เล่น สี่ร้อยสี่ คนครับ บางวันนี่ก็ ห้าร้อย คน
Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ